ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะ ก็วันนี้จะขอสรุป ตัวเลขให้ทุกสำนักนะคะ ก่อนอื่นเอสขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะเพิ่งหัดทำนะคะ ทำอะไรก็ยังไม่เป็นนะคะ ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขเลยนะคะ <coughs> นี่นะคะของปู่คำแสนค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลข สลับ สลับที่กันเฉยๆนะคะ ต่อไป เลขปู่ผาแดงนะคะที่ไปไหว้แก้บนหลวงปู่สวงนะคะ ได้เลขมานะคะ เห็นท่านว่า หลวงปู่ ให้ภูมิเจ้าที่มาบอกนะคะว่าเป็นเลขนี้นะคะ สามเก้าตัวเน้นนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปของลุงป่องนะคะ ชัดเจนไหมคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ ตัดต่อก็ยังไม่เป็นนะคะ เลขซองเลขลับ วงในศรีสะเกษนะคะ เลขซองเม็ดเดียวสามเก้าค่ะ ตรงกับสำนักไหนตรงใจตัวไหนก็จัดนะคะ เลขลับวงในศรีสะเกษ ปู่สี่ห้า แคปหน้าจอเลยนะคะ เลขวิ่งท่านไม่ยังไม่หลุดนะคะ บนวิ่งเก้าวิ่งสี่ล่างวิ่งเจ็ดกับศูนย์นะคะ วันนี้เอสต้องเข้าไปทำงาน เลขนั่งเอาพระจากภาคใต้นะคะอยู่ภาคใต้ค่ะ นั่งครั้งแรกและครั้งที่สองนะคะ สองตัวได้ตัวเดียวกันนะคะนั่งเอาครั้งแรกและครั้งที่สองนะคะ สองตัวได้ตัวเดียวกันนะคะ เลขหลักกิโล งวดที่สิบห้าแล้วนะคะ มีผู้ชายฝันให้ผู้หญิงผมยาวมาบอกเลขนะคะหกตัวเลยนะคะ สี่หนึ่งศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์ แล้วผู้หญิงฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขนี้เลขนี้จะออก ศูนย์เจ็ดห้านะคะ เลขหลักกิโลนี่ตรงกับปู่คำแสน หลายตัวนะคะ ทั้ง เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็ตัวเดียวกันเนาะคนท้องเห็นเป็นหนึ่งสี่นะ แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ มี เข้าร่างคุณป้านะคะ เข้าร่างป้าที่มาขอโชค แอดเขียนให้ก่อน ปากกาแดงอยู่ไหนเนาะ เวลาน้อย คุณป้าเดินทางมาขอโชคขอลาภจากดวงวิญญาณหลักกิโลนะคะ ก็ตะโกนบอก อยากกินเหล้า บอก ใบมือนะคะเป็นศูนย์ห้านะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ก็ค่อยตามเด้อพี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ นี้เลขไหโบราณที่ขุดเจอนะคะ ตอนแรกก็มีไม่กี่ตัวนะคะ แต่ตอนหลังนี้ก็มี มีศูนย์ห้าเพิ่มนะคะ เข้าทรงมีกันหลายตัว ศูนย์ห้าเจ็ดแปดค่ะตัวเลข ไม่เยอะนะคะ บนเจ็ดสามรองหกสามนะคะ ล่างหกเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าค่ะ เด่นสามวิ่งสามบนนะคะ ล่างวิ่งเก้านะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงนะคะ จัดขึ้นมาเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุน หลักกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นี่เด็กมีเซนส์นะคะ เห็นตัวเดียวกันแม่ลูกเขานะคะ คุณแม่เห็นบนท้องฟ้านะคะสามห้าส่วนลูกเห็นห้าสามนะคะ ชอบค่อยเอานะคะ ชอบค่อยซื้อ เลขปู่ดีนะคะ ให้งวดสุดท้ายค่ะ ท่านรู้สึกว่าท่านจะออกธุดงค์ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ งวดแล้วเข้าสามแปดนะคะ นี่ปู่สุรินทร์นะคะ ชอบสำนักไหนก็ไปหาเอานะคะ สักใบสองใบเนาะ เลขไหนตรงฝันตัวเองค่อยจัดนะคะ ได้หลวงปู่ประทายงวดแล้วก็เข้า เลขพี่นางคน เฝ้าถ้ำนะคะฝันเห็นปู่แสนนะคะ ฝันเห็นปู่คำแสนมาหานะคะ ได้พ่อชัยภูมินั่งเอานะคะ เลขแม่ร่างทรงแม่ไรนะคะฝันเห็นพญานาคค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ด ได้ปู่ทองคำฝันนิสุรินทร์เหมือนกันนะคะ เจ้าที่มาบอกนะคะ ล่างเก้าหกสี่หนึ่งห้าสองกันห้าศูนย์แปดเก้า สามตัวบนห้าเก้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ เด็กมีเซนส์จากสุรินทร์นะคะ งวดที่แล้ว บอกห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ งวดนี้ให้สองหาง สามตัว งวดนี้ห้าหนึ่งจะมาแรงนะ จ่ายน้อยด้วย นี่ของเมื่อวานนะคะ ลูกชายของคุณยายฝันแม่นนะคะ ลูกชายคุณยายฝันแม่น ฝันว่าคนแก่มาบอก ออกแน่ๆสามศูนย์นะคะ แล้วก็เลขลอยมาเห็นเลขลอยมาหนึ่งสี่หกนะคะ ชอบมักค่อยตามเด้อ แต่แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านมีโชคเงินไหลกองทองไหลมานะคะสำเร็จสำเร็จนะคะ สาธุสาธุ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีสำนักไหน เลขเด็ดเดี๋ยวจะลงให้แต่เช้านะคะ สวัสดีค่ะ